มา
กันนี
ชัน่สูตร
เนี่ยจะไปห่อใส่ถุงนี่มันนะ
ดีวัว เป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ
ผมบอกผมมันเต็มตับมาผม
ดีจะปองมันเนาะ
กะกำไม่กะแตงปุ๊ดกะได้ก็ กี่โมงเลยนี่เว้ย
กี่โมงพอแล้วมีก็มีตัวก็ ปรุงมาเห็น
แต่น่ะมัน
เนี่ยนะ ฮันนู้ตัวฮันนู้ฮันน่ะ
แม่นอ้อ
โอ้
แม่นหมดอ่ะ
แม่นหมด
แม่นหมดอ่ะ
จะได้พ่อง
แม่นหมดอ่ะเต็มแพ็ค
เอาอย่างมาเงี้ยเนาะ นี่ไหนดีไหนนะพอโอ
เออโอ้
้ พอแล้ว
พยาใบใหม่ทั้งนั้นมันก็
เต็มแพ็ค แม่นหมด
ท้ายไหนท้ายไหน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 สีแดงไหนนั่นไหน
หาแล้วแก
นี่เนี่ย
หานี่ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ นี่ในถุงน้ำดี
เดี๋ยวก่อนเอาอย่างมากองก่อนกองเอากับพยาธิ
ปลาแล้วกับแบ๊แล้ว
นี่มันถุงน้ำดีแต่ตับนี่ตะกี้หันละ กว้างหมดละ
นี่
บ่มันออกจากตับมาอยู่นี่มัน
มุมนี้นะ
น่ะ
เออ
ตับปัจจีมี
นี่เนี่ยคนนี่หมด
เอา เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเงี้ยเอาน้ำนี่กะ
น่ะ เออ
จะได้หัน
เออเอาถ้วยไหม
นี่ในถุงน้ำดี
อัน
เอาถ้วยไหม
โจ๊กก็จะไปไหนกันน่ะ
เต็มหมด
ผูกมันเลย
ไปขัดใจ11:30นะเที่ยงไปเที่ยงไปไม่ยากการ
อ่ะลังเงี้ยนี่เนาะเงี้ยนี่เนาะเอา
เออนี่
เงี้ยนองเลยมันจะได้หันจะ
เอานี่ เอาเงี้ยใส่นี่
พี่เอามีท่านนี้ไปก่อนเด้อ
เออ
เดี๋ยวไปแต่งนั่นก่อน
เออ
เทแล้วหันเลยกะใส่หันกะ นี่
นี่ของแต่งนั่นเลย
นี่ นี่ดินก่อน
นี่หนอนี่หนอ
กินจะได้ผีตายไหม
นั่นของแต่งมันนั่น
นี่ดินเนี่ย
ดิ้นอยู่กันเลย
ดินอยู่
นี่การเล่น
ตัวที่ตายแล้วก็มีนั่น มันก็
นี่ดิน
เปิ้งน่ะก็งัวเฮาบ่กินแต่ใดก็บ่อ้วน
เออพอแล้ว
นี่ นี่คือพยาธิมันไม่ในตับนี่ดิน
เดี๋ยวไปต้มให้มันตาย
ต้ม
ในถุงน้ำดี
เดี๋ยวหลวง
ดินเยอะแยะ
อืม